หลังจากที่ Ford Ranger เปิดตัวโฉมใหม่แล้วก็จำหน่ายในประเทศไทยและออสเตรเลียจนประสบความสำเร็จไปอย่างสูง คราวนี้นะครับก็ออกรุ่นย่อยใหม่นะครับมาเป็นแบบเวอร์ชันหรูที่ชื่อว่า Platinum มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ สำหรับการตกแต่งภายนอกนะครับก็จะเป็นการนำ Ford Everest Platinum นั้นมาประยุกต์ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่มาเป็นแบบเฉพาะรุ่นเลยพร้อมกับคำว่า Platinum บนฝากระโปรงหน้า รวมถึงกันชนหน้านะครับก็จะมีการตกแต่งสีเงินเพื่อให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีการตกแต่ง roll bar ดีไซน์พิเศษนะครับที่สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์ และถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าราวหลังคานะครับก็จะมีการขยายขนาดให้มันใหญ่โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับรุ่น Wildtrak นะพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับที่ลวดลายนั้นชวนให้คิดถึง Everest ตอน Minor Change ยังไงไม่รู้นะครับ ข้างในห้องโดยสารนะครับแม้ว่าดูเผินๆแล้วอาจจะเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าสังเกตออปชั่นดีๆจะพบว่า ชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะมีการเปลี่ยนลำโพงเป็นแบบ Bang and Olufsen นะครับซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่แบบเดียวกับ Volvo นั่นเอง ซึ่งคุณภาพเสียงเป็นอย่างไร ผมยังไม่ได้ลองฟังนะครับ ไว้ถ้าลองฟังแล้วนะครับค่อยมาคุยกันอีกทีนึงว่าดีประมาณไหน สำหรับวัสดุเบาะนั่งนะครับก็จะมาเป็นแบบผ้าสลับหนังที่มีการทำลวดลายให้มันดูไฮโซยิ่งขึ้นพร้อมกับคำว่าแพลทินัมนะครับเพื่อประดับว่าเป็นเบาะสำหรับรุ่นนี้เท่านั้น นอกจากนี้นะครับฝั่งคนขับนั้นยังสามารถปรับหน่วยความจำได้ถึง สองถึงสาม ตำแหน่งเลย ถือว่าเป็นรถกระบะรุ่นแรกครับที่ให้ฟังก์ชันนี้มา ถ้าในพิกัดเดียวกันและฝั่งออสเตรเลียกับประเทศไทยนะ สำหรับขุมพลังนะครับจำง่ายๆว่ารุ่นแพลทินัมนั้นก็เป็นเรือธงใช่ไหมคราวนี้นะครับเครื่องยนต์ก็ต้องเป็นเรือธงเช่นกัน ก็จะเป็นแบบเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก กำลังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ โดยจะเป็นแบบเกียร์ไฟฟ้าที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีใน Everest รุ่นท็อป ซึ่งใครที่เห็นมันผ่านแล้วจะพบว่าเกียร์นั้นก็จะมาเป็นแบบ จอยสติ๊กเลยนะครับ แน่นอนว่าระบบขับเคลื่อนนั้นต้องเป็นแบบสี่ล้อเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับ ราคาของฝั่งออสเตรเลียนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครสนใจจะอยู่ออสเตรเลียนะครับก็สามารถไปดูได้ หรือไปก็รอติดตามกันต่อไป ส่วนประเทศไทยนะครับ โอกาสที่จะมานั้นก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน เพราะว่า นอกจากรถคันนี้จะประกอบในประเทศไทยแล้วนะครับ ยังมีไม้ตายที่จะกระตุ้นตลาดอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อความสดใหม่นั่นเอง ซึ่งจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในภายหลังนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ